สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเรา บริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด และขอขอบคุณที่ท่านมอบความไว้วางใจให้กับเรา เป็นผู้นำคุณสู่เส้นทางต่างๆ ค่ะ
บริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด คือผู้นำในการให้บริการรถรับส่งมาตรฐานที่ให้บริการมายาวนานกว่า 10 ปี ที่พร้อมให้บริการคุณด้วยรถตู้ปรับอากาศ รถบัสแบบพัดลม และรถบัสปรับอากาศ
ศุภราชทัวร์ยินดีต้อนรับค่ะ เพื่อความปลอดภัยระหว่างการเดินทาง เรามีข้อแนะนำสำหรับผู้โดยสารทุกท่านดังนี้ค่ะ
คุณสามารถจัดเก็บสัมภาระไว้ที่ช่องจัดเก็บสัมภาระบริเวณเหนือศีรษะได้ โดยควรจัดเก็บให้เรียบร้อยเป็นระเบียบ เพื่อป้องกันการล่วงหล่นลงมาให้เกิดอันตรายได้ เพื่อความปลอดภัย ก่อนออกเดินทางควรรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง การสวมเข็มขัดนิรภัย เพียงดึงสายรัดเข็มขัดทั้งสองข้างสวมเข้าหากัน และปลดปุ่มล็อกออกเมื่อต้องการถอดเข็มขัดนิรภัยไม่ควรยืน เดิน ในช่องทางเดินระหว่างรถวิ่ง เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เมื่อรถเบรกกระทันหัน บนรถโดยสารของเราขอสงวนสิทธิ์ไม่อนุญาตให้นำอาหารขึ้นมาบนรถ และไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารสูบบุหรี่ ยาเสพติด หรือของมึนเมา กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ในห้องผู้โดยสาร เราได้จัดเตรียมอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยไว้ตามตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ 1. ถังดับเพลิง จะมีด้วยกัน 2 จุด บริเวณประตูขึ้นลงด้านหน้ารถ และประตูด้านหลังรถ วิธีใช้ถังดับเพลิง ให้แกะสลักที่ด้านข้าง ดึงสลัก แล้วฉีดน้ำยาเคมีออกไปที่กองเพลิง 2. ค้อนทุบกระจก จะมีด้วยกัน 6 จุด ฝั่งละ 3 จุด ซึ่งจะอยู่บริเวณหน้ารถ กลางรถ และหลังรถ วิธีใช้ให้ท่านนำค้อนออกมาทุบไปที่บริเวณกระจกให้เป็นแนวช่องว่างพอที่คนสามารถออกได้ จากนั้นให้ใช้วัสดุกระแทกหรือเท้าถีบให้กระจกพังออกไปด้านนอก และควรระวังเศษกระจกที่กระเด็นอาจเกิดอันตรายได้ 3. ประตูฉุกเฉินอยู่บริเวณช่วงท้ายรถด้านขวาฝั่งคนขับ วิธีเปิดประตูฉุกเฉินให้ท่านกดคันโยกลงแล้วผลักออก เมื่อท่านต้องการลงจากรถกรุณากดกริ่ง เพื่อให้พนักงานของเราเตรียมตัวและควรตรวจสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถ
ตลอดการเดินทางคุณสามารถวางใจได้ในเรื่องความปลอดภัย เพราะบริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด ตรวจเช็คสภาพรถอย่างสม่ำเสมอด้วยเครื่องมือระดับมาตรฐาน และผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ
ก้าวล้ำด้วยระบบ GPS ที่สามารถระบุตำแหน่งรถผ่านดาวเทียมให้ทราบความเคลื่อนไหวในทุกพื้นที่ พร้อมระบบ Speed Sensor ที่เป็นตัวควบคุมความเร็วของรถไม่ให้เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎหมาย เพื่อความปลอดภัยที่สุดของคุณในทุกเส้นทาง และภายในรถจะระบุชื่อของพนักงานและเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทไว้อย่างชัดเจน หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือบริการไม่สุภาพ สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์บริการของเราได้ทันที
พนักงานของเราทุกคนได้ผ่านการอบรม เชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนาน พร้อมให้บริการคุณด้วยความตั้งใจ
บริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตจำกัดได้ทำการตกแต่งรถทุกคันให้สวยงามโดยวัสดุคุณภาพเยี่ยมได้มาตรฐาน ระบบปรับอากาศที่เย็นฉ่ำและมีระบบถ่ายเทหมุนเวียนอากาศภายในรถให้สะอาดสดชื่นตลอดการเดินทาง พร้อมความบันเทิงระหว่างการเดินทางคาราโอเกะระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยระบบภาพคมชัดด้วยจอ LCD และระบบเสียงชั้นยอด
เราบริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด ภูมิใจที่ได้มอบบริการ และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทุกท่านเสมอมา บริษัทศุภราชทัวร์แอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด การบริการคืองานของเราค่ะ